ถ้าพูดถึงนะครับศัตรูปัจจุบันนะครับที่โซโลนั้นน่าจะรับมือได้ยากที่สุดเลยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับคิงเพราะความหลากหลายของพี่แกจึงทำให้ศึกมือขวาจักรพรรดิครั้งนี้จะเป็นบททดสอบที่สำคัญของโซโลกับตำแหน่งมือขวานะครับที่สมบูรณ์ perfect และก็เต็มรูปแบบเสียทีสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยนะครับก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือจริงๆนะน่าจะสองสัปดาห์แล้วนะครับเราจะพูดถึงประเด็นของซันจิเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับของคู่หูของเขาดีกว่าอย่างโซโลเพราะจริงๆแล้วอย่างตอนล่าสุดนั้นนะครับก็มีเปรยๆบทบาทมานิดนึงแล้วนะครับว่าโซโลนั้นกำลังจัดหนักจัดเต็มในการต่อสู้กับคิงอยู่นะครับซึ่งคิงเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ถือว่าสำคัญเลยในภาคนี้และผมก็นับได้ว่าเป็นศัตรูนะครับที่โซโลนั้นรับมือได้ยากที่สุดเลยนะครับเท่าที่เขาได้ต่อสู้มาอันนี้จะไม่ขอนับมีฮอคนะครับเพราะว่าตอนต่อสู้กับมีฮอคนั้นมันยังไม่ได้แบบว่าจัดเต็มกันสักเท่าไหร่คือ feel แบบตอนนั้นโซโลก็ไม่ได้ใกล้เคียงมีฮอคนะครับมันคือคนละระดับกันเลยแต่ถ้าพูดถึงนะครับคนที่มีฝีมือใกล้เคียงกับโซโลนะครับแล้วก็แบบว่าทำให้โซโลนั้นต่อกรหรือรับมือได้ยากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคิงนะครับวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกันนะครับถึงบอกว่าคิงนั้นเป็นศัตรูนะครับที่โซโลรับมือยากที่สุดเลยอย่างแรกเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยฝีมือของคิงนั้นนะครับอยู่ในระดับที่สูงนะครับแล้วก็เก่งมากๆระดับเบอร์สองของกลุ่มโจรสลัดไคโดหรือว่าเป็นมือขวาของไคโดยังไงนะครับฝีมือความสามารถไม่ธรรมดาอยู่แล้วและสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าโซโลจะเจอศัตรูสักคนหนึ่งไม่แบบว่าเป็นเด่นนะครับเน้นเรื่องพลังผลปีศาจไปเลยก็จะเป็นสุดยอดนักดาบไปเลยนะครับเราไม่ค่อยเห็นนะครับสายไฮบริดแบบนี้ก็คือดาบก็เก่งเก่งนะครับแล้วก็ยังมีพลังผลปีศาจที่เก่งเก่งอีกนะครับมันมีน้อยมากๆเลยที่โซโลนั้นนะครับจะปะทะมือด้วยนะครับจึงทำให้มันก็เลยเป็นเรื่องที่รับมือยากมากๆเพราะว่าคิงนั้นดูจะบอกว่ากลบปมด้อยนะครับข้อเสียเปรียบของนักดาบไปได้เนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยนะครับด้วยความที่ว่ามีพลังผลปีศาจสายโซออนของเขาอย่างแรกเลยนะครับพลังผลปีศาจของคิงนั้นนะครับมันมีส่วนสำคัญอย่างไรทำให้คิงนั้นนะครับแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับในฐานะนักดาบนะครับหรือว่าผู้ใช้ดาบในเรื่องวันพีซโดยแน่นอนนะครับพลังผลปีศาจของคิงนั้นนะครับก็คือเป็นผู้ใช้พลังผลเร็วๆผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์โบราณนะครับโมเดลเทอราโนดอนนะครับทำให้เขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นเทอราโนดอนได้ไดโนเสาร์ที่มีปีกไม่มีฟันและสามารถกินเนื้อได้โดยจุดเด่นนะครับของพลังผลปีศาจนี้เลยก็คือนะครับความเร็วมีจะงอยปากที่แข็งแกร่งนะครับหรือว่ากรงเล็บที่แข็งแกร่งด้วยนะครับในการจิกศัตรู หรือว่านะครับทิ่มแทงศัตรูนะครับซึ่งเราก็เห็นเลยใช่ไหมจากการที่พี่แกนั้นสามารถโจมตีนะครับก็คืออย่างซันจิเนี่ยถูกโจมตีเข้าไปอย่างรุนแรงหากซันจิไม่ได้ชุดเรสูตนะครับในการป้องกันนะครับยังไงก็ไม่ไหวแน่นอนหรือความแข็งแกร่งนะครับของคิงนั้นเนี่ยสามารถรับลูกเตะของซันจิได้แบบสบายบรือสะดือโบเลยทั้งที่ซันจินั้นใส่ชุดเรสูตนะครับมันทวีความแข็งแกร่งหรือว่าความรุนแรงในการเตะมากขึ้นไปอีกแต่ทางด้านของคิงนั้นก็สามารถรับได้อย่างสบายๆนี่แหละครับเป็นข้อดีของพลังผลปีศาจสายโซออนยิ่งเป็นแบบว่าพวกไดโนเสาร์นั้นนะครับยังมีความอึดถึกทนนะครับแล้วก็การฟื้นฟูที่รวดเร็วกว่าปกติซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักดาบในเรื่องวันพีซนั้นเนี่ยมันจะมีจุดเด่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโจมตีเห็นไหมจะเห็นว่าโจมตีรุนแรงสุดๆเลยแต่ก็คือจะมีข้อด้อยเรื่องการหลบหลีกนะครับหรือว่าร่างกายนั้นนะครับที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ถึกอึดทนมากเพียงพอนะครับหรือบางคนถึกอึดทนก็จริงแหละแต่พอถูกโจมตีบ่อยๆแล้วนะครับก็แบบว่าสู้ไม่ไหวนะครับหรือว่าหมดแรงในการต่อสู้อย่างโซโลอย่างเงี้ยที่ผมเคยพูดไปในหลายๆครั้งโซโลเก่งครับเรื่องการโจมตีนะครับแต่ว่าการตั้งรับของโซโลนั้นโซโลเป็นคนหนึ่งนะครับที่ร่างกายถึกอึดทนมากๆเลยแต่ว่าเขานั้นนะครับไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการหลบหลีกจึงทำให้ในหลายๆการต่อสู้นะครับโซโลนั้นมักจะบาดเจ็บหนักเสมอเลยนะครับย้ำเลยนะครับบาดเจ็บหนักนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นหลบไม่ค่อยเก่งนี่แหละครับเปรียบเสมือนเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยนะครับก็คือเอ็งโจมตีมาเดี๋ยวฉันจะรับเองนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อเสียแต่แตกต่างจากคิงคิงนั้นนะครับนอกจากร่างกายที่อึดถึกทนแล้วนะครับยังเป็นคนหนึ่งที่มีความเร็วด้านการหลบหลีกด้วยคือมันครบพร้อมทุกอย่างเลยสำหรับนักดาบคนหนึ่งนะครับที่ใช้การโจมตีนะครับที่รุนแรงแล้วการหลบก็ดีแล้วอีกทั้งยังมีร่างกายที่ถึกอึดทนและสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมบอกว่าคิงนั้นเป็นศัตรูที่โซโลรับมือยากที่สุดเลยเป็นเพราะว่าคิงเขาไม่ได้เน้นเรื่องดาบอย่างเดียวไงคือคิงปกตินักดาบเนี่ยเวลาเขาจะใช้ดาบเขาจะใช้ดาบอย่างเดียวใช่ไหมในการต่อสู้แต่ว่าทางด้านคิงนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ยึดติดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนั้นสักเท่าไหร่เพราะเขานั้นนะครับโอเคตนเองใช้ดาบนะครับแต่เมื่อการต่อสู้ช็อตไหนที่ได้เปรียบพี่แกก็ใช้หมัดในการต่อยเข้าไปดื้อๆเลยคือ feel แบบแล้วทำไมฉันจะต้องใช้ดาบอย่างเดียวซึ่งไอเนี่ยมันเป็นความหลากหลายมากเลยนะในการโจมตีและทำให้ศัตรูอย่างโซโลนั้นนะครับก็ต้องเหนื่อยหนักเลยนะครับในการเจอศัตรูแบบนี้เพราะเขาก็ไม่รู้เลยแหละครับว่าทางด้านของคิงนั้นจะโจมตีในรูปแบบไหนแต่ก็อย่างที่พูดไปนะครับมันเป็นบททดสอบที่สำคัญของโซโลนะครับในเมื่อเขานั้นจะเป็นมือขวาของจักรพรรดิอย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบก็ควรที่ต่อสู้กับคิงให้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องชนะนะจริงๆแค่สูสีเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วเพราะฝีมือระดับคิงนั้นมันไม่ธรรมดานะครับคือถ้าโซโลชนะก็ดีแต่ถ้าสูสีนั้นก็คือโอเคและไม่ได้รู้สึกว่าผิดพลาดอะไรนะครับและสิ่งหนึ่งเลยจริงๆแล้วคิงเนี่ยแทบจะยังไม่ได้เผยไต๋ตัวเองมานะครับเต็มสมบูรณ์แบบเลยด้วยซ้ำเนื่องด้วยว่านะครับพี่แกถูกปูมาว่าเป็นคนของเผ่าลูนาเรียนะครับซึ่งเผ่านี้เนี่ยก็เป็นเผ่านะครับที่สามารถสร้างไฟได้นะครับมันก็ดูแบบโอ้ยมีปูปดมานะครับน่าจะเป็นเผ่าที่ไม่ธรรมดาแน่นอนจึงทำให้ยิ่งเพิ่มดีกรีนะครับความ โอ พี ความแข็งแกร่งของคิงนั้นเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ซึ่งจากสไตล์การต่อสู้ของคิงในตอนนี้นะครับจะให้โซโลนั้นมารับส้นตีนคิงตลอดเลยเนี่ยผมว่าไม่ไหวแน่นอนนะเพราะว่าการโจมตีของคิงนั้นโคตรจะรุนแรงเลยเราอาจจะได้เห็นพลังของโซโลนะครับที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเสียทีนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้ฮาคิราชันนะครับที่มีการปูมาว่าโซโลนั้นมีสิทธิ์ใช้ได้นะครับคือแบบว่าโอเคแหละความสามารถการโจมตีของเขานั้นอาจจะปลุกฮาคิราชันของตัวเองขึ้นมาซึ่งหากโซโลใช้ได้จริงๆนะครับผมว่าการต่อสู้กับคิงนั้นน่ะอาจจะเป็นการต่อสู้ที่พัฒนาในตัวของโซโลขึ้นไปแบบทวีคูณเพราะแน่นอนนะครับคิงนั้นมันถึกอึดทนใช่ไหมหากโซโลใช้เพียงแค่ฮาคิของตนเองนะครับจริงๆแล้วมีเพียงแค่ฮาคิเกราะธรรมดาได้นะเพราะว่ายังไม่ได้มีการปูอย่างชัดเจนว่าสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงได้แล้วหรือยังหากมีแค่ฮาคิธรรมดาเท่านั้นเนี่ยผมว่ายังไม่สามารถจัดการคิงได้แต่หากมีฮาคิราชันในการควบรวมในการโจมตีไปด้วยและก็มีดาบเอ็นมาในการโจมตีไปอีกคิดดูแล้วกันว่าโซโลนั้นจะพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดมากแค่ไหนนะครับและหากสามารถโจมตีให้คิงบาดเจ็บได้มันคงจะเป็นรูปแบบการโจมตีนะครับที่ทรงพลังสุดๆของโซโลส่วนอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องนะครับฮาคิสังเกตของโซโลเพราะปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงฮาคิสังเกตของโซโลมันจะดูด้อยนะครับกว่าฮาคิเกราะของตนเองไปมากไปหน่อยนะครับจึงทำให้อยากให้ฮาคิสังเกตพัฒนามานะครับคือบางทีก็สงสารร่างกายโซโลเหลือเกินนะเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับใช้ร่างกายในการรับส้นตีนอย่างเดียวเลยแต่หากมีฮาคิสังเกตที่ดีกว่านี้ก็น่าจะหลบหลีกนะครับการโจมตีของคิงได้ดีกว่านี้นะครับยังไงเนี่ยต่อให้แบบร่างกายแข็งแค่ไหนแต่หากหลบการโจมตีของศัตรูได้ผมว่าเป็นข้อดีที่สุดนะครับไม่เจ็บปวดร่างกายเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์และ perfect มากกว่าอยู่แล้วบทสรุปเลยนะครับก็คือถามว่าศัตรูนะครับที่โซโลนั้นรับมือได้ยากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับคิงซึ่งแน่นอนนะครับด้วยความหลากหลายของคิงนะครับก็คือคิงเป็นคนที่สมบูรณ์ perfect มากการโจมตีที่หลากหลายนะครับและความเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับของเผ่าพันธุ์ของพี่แกอีกนะครับเป็นศัตรูที่น่ากลัวสุดๆเลยของโซโลนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมจะไม่ไม่เทียบกับกรณีของมีฮอคมีฮอคแข็งแกร่งแน่นอนนะครับแต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายแล้วผมว่าคิงเนี่ยหลากหลายกว่าแต่ว่ามีฮอคนั้นก็คืออีกระดับหนึ่งนั่นแหละเป็นเพราะว่าสองคนนี้ยังไม่ได้เจอกันแบบจัดเต็มนะครับก็เลยไม่ใส่เข้ามานะครับคือตอนเนี้ยโซโลก็คือจะต้องไปทีละ step ก่อนหากผ่านคิงไปได้แล้วนะครับศัตรูคนต่อไปอาจจะไม่ใช่มีฮอคนะอาจจะเป็นทางด้านของชิริวก็ได้เนื่องด้วยว่านะครับเป็นเบอร์สองของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับมันก็จะเพิ่มความเข้มข้นในการต่อสู้ในการโจมตีขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับแต่ละตัวละครนะครับที่โซโลนั้นจะเจอและเพื่อนๆคิดว่าคิงนั้นเป็นศัตรูนะครับที่โซโลรับมือได้ยากที่สุดมากหรือเปล่านะครับและการต่อสู้ระหว่างโซโลกับคิงนั้นโซโลจะสามารถพัฒนานะครับจุดเด่นจุดไหนของตัวเองขึ้นไปนะครับให้มันแบบว่าก้าวกระโดดนะครับหรือแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะปัจจุบันนี้อย่างที่ผมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องฮาคิสังเกตของพี่แกนั้นก็ยังไม่ได้ระดับที่มันสูงมากเพียงพอหรือฮาคิเกาะเองนะครับก็ยังไม่ได้สูงเลยหรือแม้กระทั่งฮาคิราชันนะครับสรุปแล้วจะมีหรือไม่มีหรือเปล่าหรือการที่พี่แกนั้นจะควบคุมนะครับดาบเอ็นมาในการต่อสู้ได้หรือไม่เพราะว่าเปลืองพลังกายของโซโลสุดๆเลยมันมีหลายอย่างเลยนะครับที่โซโลนั้นเนี่ยยังด้อยอยู่ก็คือจะต้องพัฒนาให้ได้นะครับในศึกการต่อสู้ครั้งนี้ให้มันเสร็จทีเดียวไม่อย่างนั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถต่อกรหรือต่อสู้นะครับกับคิงได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมว่า เป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญละกันนะครับและจะทำให้เขานั้นควรค่ากับตำแหน่งมือขวาของจักรพรรดิภาคนี้รอดูได้เลยนะครับโซโลนั้นต้องเทพขิงๆแน่นอนนะครับการพัฒนาที่มันก้าวกระโดดและอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้ทำให้พวกเรานั้นว้าวก็เป็นไปได้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับคลิปนี้เนี่ยก็มีหลายคนบอกว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างก็จัดให้ตามคำขอแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ